Hello สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ก็อยู่กันกับช่อง ENZollo Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาพาทุกคนนะครับ ไปหาดาบเรนโงคุนะครับ เป็นดาบตัวนี้เลย แล้วก็จะมาบอกวิธีอัพดาบนะครับผม โอเค เราไปหาดาบกันนะครับผม ดาบจะอยู่ที่เกาะปราสาทน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปหาเลย มาถึงเกาะปราสาทน้ำแข็งแล้วนะครับ นี่เลย ฟึม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นปราสาทหลังคาสีแดงนะครับ นี่แล้วก็จะมีคนมอบ quest ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี NPC นะครับ อยู่ทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทางเข้าไปหาบอสนะครับ ปูพรมแดงไว้เลย ในนี้นะครับผมขอแนะนำวิธีการตีบอสนะครับผม อ้าว ไม่เจอบอส ผมขอแนะนำวิธีการตีบอสนะครับ ก็คือจากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับ ผลพระจะตีง่ายนะครับผม แล้วก็หมัดอะไรก็ได้นะครับผม เพราะว่าผลพระบวกกับหมัดก็คือมันจะผลักให้กระเด็นนะครับผม แล้วก็ pattern ของบอสก็คือบอสจะเวลาบอสเลือดน้อยนะครับ บอสก็จะปล่อยเป็นน้ำแข็งออกมานะครับผม แช่แข็งเราเนาะ มันก็จะเป็นแบบน้ำแข็งทั่วบริเวณตรงนี้เลย แล้วก็แช่แข็งเรานะครับ ก็บอสตีแรงอยู่นะครับผม เอาสักประมาณเลเวล 1000 up ขึ้นมาตีนะครับผม แล้วก็ของที่ drop จากบอสนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ จากที่ผมเคย drop มาก็ 1 นะครับ เป็นกุญแจนะครับผม กุญแจสีประมาณสีฟ้าๆออกน้ำเงินหรือเปล่านี่แหละ ก็จะเป็นกุญแจห้องสมุดนะครับ เป็น library ก็จะเข้ามาตรงนี้ ก็จะเจอกับน้องหัวชมพูนะครับผม ที่กำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ทำขาดำ V2 นะครับผม โอเค เก็บหีบก่อน พอดีช่วงนี้เงินไม่ค่อยมี โอเค แล้วก็จุด drop ไอ้ดาบที่จะไปปลดเรนโงคุนะครับ ลืมบอก พอเรา drop กุญแจเรนโงคุนะครับ มันจะเป็นกุญแจที่ชื่อว่า Legendary Key เนี่ยครับ แล้วก็เข้ามาที่ทางขวานะครับ แล้วก็จะมีห้องลับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีหีบนะครับผม ถือกุญแจแล้วก็สามารถไขหีบแล้วก็ได้รับเรนโงคุได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุด drop กุญแจจุดที่ 2 นะครับผม ก็คือกุญแจจะ drop จาก NPC นะครับผม NPC ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย ซึ่งผมเคย drop มาแล้วนะครับ 2 ครั้งนะครับจาก NPC ตีบอสนะครับ ไม่เคย drop เลยครับผม เดี๋ยวจะพามาดูว่าตี NPC จะ drop เร็วไหม หรือจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับผม เวลาเราใช้ดาบก็มันจะง่ายขึ้นนะครับผม แนะนำนะครับวิธีตีบอสแล้วก็ตีมอนตรงนี้นะครับผมก็ต้องมีฮาคิสังเกตนะครับ แล้วก็ฮาคิเกาะนะครับผม ตรงนี้เลยเนาะมัน drop หมดเลยครับ NPC จากจุดตรงนี้นะครับ ทางซ้ายก็ drop นะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ drop นะครับ เพราะว่าเป็นกุญแจ Legendary นะครับผมก็เลย drop ยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้น pop-up รูป Legendary Key อยู่ทางซ้ายแล้วก็ Labarum Key อยู่ทางขวานะครับผม โอเค ต่อไปเป็นวิธีอัพดาบเรนโงคุนะครับผม ก็จะอยู่ที่มาเกาะนี้เกาะแรกเลยก็ได้ครับ เกาะ Kingdom of Rose ไปเลย ตรงนี้นะครับเป็นจุดอัพดาบนะครับผม อัพดาบแล้วก็อัพปืนนะครับ ที่คุณลุง blacksmith นี่แหละครับ คนตีเหล็กนี่ครับ โอเค จุด drop แรกนะครับ เป็นเศษเหล็กนะครับผม เป็นเศษเหล็กนะครับ ซึ่งได้จากมอนจากตรงนี้นะครับผมในโลก2นะครับ ตรงนี้เลย ก็เปิดฮาคิ ฟาดไปเลยครับผม นี่ครับ Scrap Metal นะครับผม รวบรวมให้ได้นะครับผม ตัวนี้จุด drop ตรงที่1นะครับ ตรงนี้ก็ drop นะครับผม เป็นมอนNPC ชนิดเดียวกันนะครับ เป็น NPC แบบเดียวกัน ต่อไปจุดที่2นะครับ จุดที่2อยู่ที่เกาะซอมบี้นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปเกาะซอมบี้กันเลย ตรงนี้นะครับคือเกาะซอมบี้นะครับผม ก็จะมีลักษณะคือมีโขดหิน ไม่ใช่โขดหินแหละ น่าจะเป็นภูเขาลักษณะแหลมสูงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรือผีสิงท้ายเกาะนะครับผม ก็ไม่ได้ตีซอมบี้นะครับ เพราะว่าของที่ drop คือจะ drop จากตรงนี้ ปิ้ง ชื่อว่าแวมไพร์นะครับผม เลเวล 975 นะครับ ก็จะ drop เขี้ยวแวมไพร์นะครับผม สีขาวๆนะครับ ก็ drop ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแล้วก็ระยะห่างของมอนนะครับ มันไกลกัน ก็เลยจะฟาร์มยากแล้วก็ใช้เวลานานนิดนึงครับผม นานกว่าของอัพชิ้นอื่นๆนะครับ นี่ครับ ตีไปแล้ว 10 ตัว ยังไม่เจอ นี่ครับผม อันนี้คือความหายากของมันนะครับ นี่นะครับผม drop แล้วนะครับ ชิ้นหนึ่ง คือตีไปประมาณ 40 ตัวนะครับผม กว่าจะ drop ชิ้นหนึ่ง อันนี้คือความยากของมันนะครับ หรือว่า ก็เป็นที่ดวงนะครับผม บางทีก็ drop แบบรัวๆเลยครับ แล้วก็ ของอัพ ชิ้นสุดท้ายนะครับผม อัพดาบเรนโงคุชิ้นสุดท้ายอยู่ที่เกาะนี้เลยครับผม เกาะข้างๆกันเลย เป็นเกาะหนาวร้อนนะครับ เกาะร้อนเย็น นี่ครับผม ครึ่งร้อนครึ่งเย็น เหมือนดาวพุธเลย ตรงนี้นะครับผม ก็ของจะ drop ที่ตรงนี้นะครับ เกาะครึ่งส่วนของ เกาะร้อนนะครับ เป็นเกาะตรงนี้เลยครับผม ซึ่งของที่จะหาก็คือแมกมานะครับผม เป็นหินแมกมา ก็ ตีจาก NPC พวกนี้นะครับผม ก็ตรงที่ drop เร็วก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับผม เพราะว่ามี NPC แบบ รายล้อมอยู่เยอะ ตรงส่วนนี้บริเวณนี้ก็จะมีอยู่ 3 น่าจะ 3 ครับ และก็ตรงนี้ก็น่าจะ 3 เช่นกัน นี่นะครับผม ชึบชึบชึบ อ๋อ <laughs> ไม่ได้ตีมอนแล้ว ตีคนแล้ว โอเค ตรงนี้นะครับผม ปั๊บปั๊บ โอเค น้องจะ drop แมกมามาให้ไหม ก็มารอลุ้นกัน นี่นะครับ drop มาแล้วครับผม ตรงนี้ก็จะ drop ง่ายกว่าเคียวแวมไพร์นะครับผม แล้วก็จะไปที่ Kingdom of Rose นะครับ เพื่อจะไปหาจุดอัพนะครับผม ปั๊บ นี่ครับผม จุดอัพ และก็สามารถอัพดาบเรนโงคุได้เลยนะครับ ถ้าสะสมครบจำนวนนะครับ บวก 8% damage นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปต่อไปก็จะอาจจะเป็นการอัปเกรดดาบเซเบอร์ แล้วก็การทำดาบเซเบอร์เวอร์ชัน2นะครับผม วิธีการหาดาบเซเบอร์ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วถ้าติดตาม คลิปหาดาบในโลกหนึ่งนะครับ ตรงนี้เลย ก็จะมีดาบเซเบอร์รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ